ต้นฉบับคลิปจาก ไอ บี ไอ เจ Anime ให้เสียงภาคไทยโดยคุณอโดครับผม แย่นะครับท่านฟรีเซอร์
นี่ฟังจากเสียงคงมีปัญหาอีกแล้วสิท่าแต่อีแค่ดาวเคราะห์เล็กๆเนี่ยก็ยึดครองกันเองไม่ได้หรือไงที่นี่ไม่มีทั้งเจ้าโงกุลหรือเบจิต้าคอยขัดขวางซะหน่อยแค่นี้ก็ยึดครองไม่ได้เหรอ
ต้องขออภัยด้วยอย่างสูงครับท่านฟรีเซอร์แต่ว่าศัตรูคราวนี้แข็งแกร่งมากๆเลยครับ
เนี่ยแล้วมันเป็นใคร
ฉันนี่ละ
หืม
พวกแกน่ะเหรอที่คิดจะยึดครองหมู่บ้านนินจาแห่งนี้ ส่วนแกคงเป็นตัวหัวหน้าสินะคิดจะมายึดครองที่นี่งั้นเหรอเตรียมใจเอาไว้หน่อยก็ดีนะ
อืม <laughs> ปากแจ๋วดีนี่แล้วแกเป็นใครกันนะ
ก็มนุษย์น่ะสิไอ้เตี้ยหัวโล้นนอกจากหัวโล้นแล้วยังโง่อีกเหรอ
คุณพระหยาบคายนอกจากไอ้ลิงชาวไซย่าสองคนก็เพิ่งมีแกอีกคนที่กล้าปากดีใส่ฉัน
ก็แน่สิใครไม่จะอยากคุยกับไอ้เตี้ยโรคจิตหัวโล้นที่มาจากต่างดาวที่พอมาถึงปุ๊บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วคิดจะยึดดาวเขาอย่างเดียวแถมยังยืนทอดน่องแบบไม่ใส่เสื้อผ้าเดินแกว่งหำไปมาอยู่นั่นแหละก็ช่างกล้าออกจากบ้านสภาพนั้นนะ
แม่งด่าเป็นชุดไม่ให้กูได้ตั้งตัวเลยนี่แต่ก็ถือเป็นมนุษย์โลกที่ใจกล้าดีแต่ขอชมในความกล้าในจุดนี้แล้วกันนะแต่ว่าคนที่มาขวางทางฉันน่ะไม่ว่าเป็นใครมันก็ต้องตาย
ฮะหายไปแล้ว
นี่ตายตอนจ้า <laughs> ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย
บ้าน่ะเรามองตามไม่ทันเลยงั้นเหรอ
เป็นไงล่ะไอ้ปากหมาด่าไม่มีเว้นวรรคไม่เห็นเก่งอย่างปากว่าเลยเนี่ย ความรู้สึกเสียวสันหลังวาบนี่มัน
ถูกต้องนี่แหละคือหนึ่งในวิชาเนตรของตระกูลอุจิวะ
เออหายไปแล้ว
วิชาเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาใช้ล่อและลวงหลอกให้ศัตรูติดอยู่ในภาพมายาตลอดกาล
<laughs> ภาพดวงตาเหรอ ก็แค่กดปาหีตามงานวัดละนะ ฉันจะถูกสะกดก็ต่อเมื่อจ้องเข้าไปในดวงตาของนายใช่ไหมล่ะ รู้แค่นั้นก็พอแล้ว แค่คอยระวังดวงตาของนายไว้ ไอ้ในกระจกเงาหมื่นขนนั่นก็ไม่มีประโยชน์กับฉันหรอก แต่รับฉันน่ะทำได้สบายอยู่แล้ว
งั้นเหรอแต่ว่าถ้าแกคิดว่านั่นคือพลังทั้งหมดของอุจิวะแกก็คิดผิดแล้วฉันจะโชว์ให้ดูพลังของอุจิวะน่ะเยอะ
อย่า
เยอะเยอะ
อ่อนหัดมีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัด
เยอะบ้าเฮ้ยทำไมเจ้านั่นมันแข็งแกร่งอย่างนี้
<laughs> เจอแค่นี้ก็กลัวแล้วแหละ
ใครบอกตื่นเต้นต่างหากอย่าเพิ่งได้ใจไปไอเอเลี่ยนหัวโล้นตัวม่วงนี่คือวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลอุจิวะแน่จริงก็ลองรับมันให้ได้ดูเดี๋ยวให้ชินไก
ฮะเรียกเพชรไข่ไก่เออ คุณพระอุกกาบาตเลยล่ะ